สวัสดีครับพบกับเจนเจอร์นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิว 2 แพ็กเกจที่ตัวเกมนำมาขายกันในเดือนนี้นะครับมาดูความคุ้มค่ากันนะครับว่าน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนที่จะเติมครับ ซึ่งความคุ้มค่าของแต่ละคนมีไม่เท่ากันแน่ๆนะบางคนเนี่ยอาจจะมองว่าแพงไปนะครับแล้วก็ของรางวัลที่เขาลุ้นเนี่ยอาจจะมีความเสี่ยงสูงอันนี้ก็ถ้าคิดว่าเสี่ยงมากก็ข้ามไปนะแต่บางคนเนี่ยก็พอได้นะครับเผื่อแบบว่าของแจกเนี่ยคุ้มค่ามากพอที่เหลือก็ไปลุ้นรางวัลหลักนะครับว่าจะได้เป็นอะไรนะซึ่ง2แพ็กเกจก็จะเป็นแพ็กเกจ Ranger กับแพ็กเกจเกียร์นะครับเมื่อเดือนมีนาคมครบรอบ7ปีเนี่ยที่ผ่านมาก็มีมาขายแล้วนะรอบนี้ก็นำกลับมาขายอีกนะครับแต่ว่าในส่วนของแพ็ก Ranger เนี่ยมีการเปลี่ยนตัว Ranger ประมาณหนึ่งเดี๋ยวมาดูกันนะครับในส่วนของ pop-up ยังไม่มาเลยนะโอ้ pop-up นี่ทำแพ็กเกจไม่ทันนะครับแพ็กเกจผมจัดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ1แพ็กเกจก็คือแพ็กเกจเกียร์อันนี้คือต้องจัดเลยนะค่อนข้างจะคุ้มมากๆนะครับ ส่วนของแพ็ก Ranger เนี่ยอันนี้ผมตัดสินใจอยู่แต่คิดว่าอาจจะไม่เติมนะอันนี้ผมมีเหตุผลอยู่เหมือนกันนะครับโอเคมาดูกันในภาพรวมนะครับแพ็กเกจ Ranger เนี่ยราคา729 บาทนะครับก็จะได้ ruby ทั้งหมดเนี่ย150 ruby ก็เอาไว้เก็บสะสมนะให้ครบ300นะครับไปเปิด Ranger นะครับหรือว่าเอาแค่200พอไปเปิดเกียร์นะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะครับในส่วนของขนนกนะครับก็250อันนี้ก็ไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่นะ ตั๋วกาชานะครับก็ให้มา5ใบนะครับมี booster ด้วยนะ booster นี่3วันนะครับตั๋วกาชานี่ให้มา5ใบเท่านั้นนะซึ่งอยากจะเปิด Ranger นะครับตัวใหม่ของเดือนนี้ก็ได้นะตีหมากรุกนะครับก็มีความน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะหรือจะเก็บเอาไว้เปิดแสงมืดเก่าแสงมืดเก่าเดือนนี้เห็นแน่นอนนะอยู่ที่ว่าจะมาวันไหนแล้วก็มีตัวอะไรนะครับก็เอาไว้เปิดตามชอบนะกบแดง8ดาวนะครับ ให้มา2ตัว แล้วก็กบดำ ultra นะครับ2ตัวสำหรับคนที่กำลังจับปั้น Ranger max สัก1ตัวก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะ login 5 ครั้งครับหลังจากที่เติมแพ็กเกจนะครับก็ได้ลุ้น Ranger 1ตัวนะครับที่สำคัญคือกบม่วงอันนี้น่าสนใจนะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยหลายคนเนี่ย กบม่วงครับกำลังจะครบ20ตัวแล้วยิ่งบางคนเนี่ยมีแสงมืดตัวเก่งอยู่ในมือแล้วนะรอแค่กบม่วงครบแค่นั้นเองนะครับสมมติเติมแพ็กเกจนี้นะก็ได้กบม่วงแน่ๆใช่ไหม1ตัวนะครับหอคอยแน่ๆครับอีก1ตัวเป็น2ตัวซึ่งเดือนนี้นะครับมีตัวที่3แน่นอน 100% แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันอยู่ในตาราง login รายเดือนนะครับหรือว่าอีเวนต์พิเศษ ซึ่งถ้าเกิดโชคดีนะเดือนนี้อาจจะได้ถึง4ตัวก็ได้นะถ้าเติมแพ็คนี้นะรอติดตามดูแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ กำลังเก็บกบม่วงอยู่กำลังจะครบ20ตัวนะครับก็มีความน่าสนใจอยู่ไม่น้อยนะ ในส่วนของ Ranger ครับเมื่อเดือนมีนาคมภาพจำยังอยู่นะผมเปิดได้มูนไอโบครับโอ้โหมูนไอโบกันบินเปิดมานี่ล้นเต็มจอเลยทีเดียวคือจุกเลยทีเดียวนะคือตอนนั้นเนี่ยผมดูแล้วนะครับแต่ว่ามันต้องทำคลิปไงผมดูแล้วแบบว่า ในกลุ่มต่างๆครับเขาเปิดได้นะโอ้โหมูนเอโบกันเพียบเลยแต่ว่าผมต้องทำคลิปก็เลยแบบต้องเปิดนะคิดว่าเฮ้ยอาจจะไม่ได้เหมือนกันมั้งฉะนั้นเนี่ยรอบนี้นะใครเติมเปิดนะครับก็อาจจะรอดูก่อนให้คนอื่นเนี่ยเขาเปิดกันไปก่อนว่ามันออกตัวไหนเยอะมากเป็นพิเศษเราก็รอดูแล้วกันนะเป็นหนึ่งในการตัดสินใจนะครับว่าจะเปิดตามเขาดีหรือเปล่านะของรอบที่แล้วเนี่ยแพ็กเกจ Ranger นะครับมีบราวไฟมีมูนไอโบนะครับมีโคนี่นักเรียนอันนี้ก็เป็นตัวธาตุปกตินะส่วนแสงมืดเป็นเจมม่วงกับเจสสิก้าแสงตอนนั้นเนี่ยแพ็กเกจนั้นเนี่ยผมเติมโดยที่ไม่ลังเลนะเพราะว่าอยากได้เจสสิก้าแสงนะครับแล้วก็กำลังเก็บสะสมกบม่วงอยู่ส่วนรอบนี้เนี่ย Ranger นะครับจระเข้ผม max แล้วนะครับแซลลี่หน้าไม้ก็ max แล้วนะครับโพนี่สโนว์บอร์ดอันนี้ก็มีคลิปรีวิวอยู่นะซึ่งการใช้งานจริงเนี่ยมันก็แบบไม่ค่อยมีอะไรนะถ้าเทียบกับมูเดโบนี่บอกว่าเลือกยากอยู่เหมือนกันนะว่าจะเอามาใช้งานใน PVP เนี่ยตัวไหนดีนะครับส่วนแสงมืดเนี่ยเจม่วงนะครับยังเป็นตัวที่ยังโหดอยู่ครับในทางปวดนะครับคือ PVP ของ ID หลักผมเนี่ยช่วยทีมตลอดเวลานะครับผมเคยลองเอาออกดูนะปรากฏว่ามีผลค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าการเปลี่ยนร่างเนี่ยมันติดดีมากนะครับแล้วก็ช่วยนะครับให้ศัตรูเนี่ยมีปัญหาบ่อยๆเลยนะตัวนี้ดีครับเจม่วงใครตามล่าอยู่นะครับแพ็กเกจนี้ก็น่าสนใจนะครับอามูนไอซ็อกกี้ครับคือมันดันมานะครับตอนที่ Ranger ตัวใหม่ของเดือนนี้เนี่ยมีตัวกันบินใหม่เหมือนกันนะครับแถม skill เนี่ยนำ skill ของภาคพื้นมาใช้นะก็คือยิงตัวบินนะครับกระเด็นไปข้างหลังอันนี้ยังไม่รู้นะผมรอข้อมูลตัวเกมก่อนนะครับว่ามันจะผลักนะครับผลักสั้นผลักกลางหรือว่าผลักยาวมันมีเหมือนกันนะว่าผลักนิดเดียวนะครับผลักไปครึ่งจอนะครับกับผลักไปสุดจอนะซึ่งก็น่าสนใจเลยนะครับอาจารย์นั้นเนี่ยทำให้แพ็คนี้ผมคิดว่าผมเองอาจจะไม่ได้เติมนะครับแพ็ค Ranger นะใครคุ้มนะครับก็เติมได้นะครับส่วนแพ็กเกจเกียร์บอกเลยนะครับว่าคุ้มทุกระดับชนชั้นในเกมจริงๆเลยนะครับถ้าเป็นระดับสูงๆเนี่ยผมเชื่อว่าเขาก็น่าจะยังตามหานะครับตามหาในบางชิ้นอยู่นะครับเนื่องจากว่าใช้งานได้ดีจัดๆเลยทีเดียวนะครับราคาแพ็กเกจเกียร์599 บาทรอบที่แล้วเนี่ยผมได้เป็น ช่องกลางหน้ากากอะไรสักอย่างหนึ่งผมใส่กับชินจังนะเป็นเกียร์ของเซตปีใหม่นะครับซึ่งเกียร์เนี่ย มันจะมีเกียร์ทั้งหมด18 ชิ้น 4 เซต เป็นการสุ่มเท่านั้นนะเดี๋ยวมาดูภาพรวมกันก่อนนะครับ599 บาทสมมุติว่ากำเงิน599 บาทเนี่ยไปเติม ruby นะให้ไปเลย600 ruby ถามว่า600 ruby เนี่ยเราจะเปิดได้เกียร์ดีๆบ้างหรือเปล่านะผมว่าเหนื่อยอยู่เหมือนกันนะสำหรับคนที่ดวงไม่ดีนะครับเช่นไอดีหลักของผมนั่นเองนะ ruby มี100 ruby นะครับก็เอาไว้สะสมนะ เล็กๆน้อยๆนะครับ ตั๋วกาชาใบนะครับ เหมือนกับแพ็กเกจ Ranger นะครับ คัมภีร์โบราณครับก็ให้มารวม200ชิ้น ซึ่งเอาจริงๆเนี่ย บางทีการสลับหาค่ารถแร่เนี่ยบางช่วงเนี่ยเหมือนมันมี bug หรือว่าเหมือนตู้กาชาเลย ผมมีความรู้สึกว่าการหาค่ารถแร่เนี่ยเหมือนเปิดตู้กาชาเลยนะ ช่วงไหนโชคดีก็ใช้คัมภีร์น้อยครับ ช่วงไหนโชคร้ายเนี่ยโอ้โหหมดเป็น 2,000 ก็แทบไม่ออกนะ อันนี้คือมีจังหวะของมันอยู่นะครับ แล้วก็มีเกียร์ย่อยๆ อันนี้น่าสนใจสำหรับ ID สร้างใหม่ๆนะครับที่ยังไม่มีเกียร์อะไรเลยสร้างตอนที่ guild raid หายไปแล้วอะไรประมาณนี้นะ ก็ความน่าสนใจค่อนข้างจะสูงครับ แล้วก็เขี้ยวมังกรครับ อันนี้ก็เอาไว้ตีบวกนะครับ เกียร์7ดาวนะ ก็ได้อยู่นะครับ ในส่วนของการ login ครับเหมือนกันนะ5วัน อยู่ตรงไหนอันนี้5วันนะก็ลุ้นเกียร์7ดาวแบบสุ่มนะครับ ส่วนเกียร์ย่อยๆเนี่ยมันมีทั้งอาวุธป้องกันแล้วก็ตกแต่ง คืออย่างก่อนหน้านี้ผมคิดว่าเฮ้ยมันจะมีแบบเซตเกียร์โคนี่แซลลี่บราวหรือเปล่า ถ้ามีนี่คือแบบว่าเฮ้ยคุ้มแบบคุ้มจะจัดเลยนะแต่สรุปว่ามันเป็นเกียร์6ดาวนะครับที่แบบว่าเป็นเกียร์ฟรีนะครับสเปซสปะนิดนึงก็ไปลุ้นกันเอาเผื่อได้เกียร์มาตรฐานนะรองเท้ากระเป๋าค้อนอะไรประมาณนี้นะครับไม้กระทานเกียรติยศเนี่ยก็ถือว่าโอเคสำหรับ ID สร้างใหม่นะครับส่วนเซตเกียร์ก็มี4เซตนะครับทั้งหมด18ชิ้นนะ ชิ้นหลักก็จะเป็นเซตเกียร์เรโอนาร์ดมีถึง9ชิ้นเลยนะอาวุธ3ป้องกัน3ตกแต่ง3สำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเกียร์เลยนะอาวุธกับป้องกันของเซตเกียร์เรโอนาร์ดก็ถือว่ายังใช้ได้ดีมากๆนะครับ ID หลักผมก็อยากได้อยู่นะส่วนเซตเกียร์ปีใหม่นะครับก็จะมี3ชิ้นเซตเกียร์ปีใหม่นี่จะเป็นเซตเกียร์ของสายว่องไวนะครับแล้วก็เซตเกียร์คริสต์มาสเป็นของเกียร์สายพลังนะครับแล้วก็จันทราจะเป็นของสายไหวพริบเหมือนเขาตั้งใจจะ คงค่า3เซตนี้เอาไว้เพราะว่ามันประมาณนี้เลยนะ อยากได้ว่องไวก็เซตปีใหม่เดี๋ยวมาดูบนตำนานกันสักนิดนึงนะครับว่าเขาใช้ชิ้นไหนกันอยู่บ้างนะครับเพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจนะครับชิ้นที่ใช้กันเยอะมากๆเนี่ยก็จะเป็นเซตเกียร์จันทราเป็นเกียร์ร่มจันทรานะชิ้นนี้นี่ถือว่าเจ๋งมากครับเป็นเซตเกียร์ของสายไหวพริบนะครับอันนี้คือตามล่ากันเยอะนะ แน่นอนครับบน top ตำนานเนี่ยเขาใช้นะครับกันค่อนข้างจะเยอะนะ ส่วนเกียร์เซตอื่นๆเหรอ มีชิ้นไหน นี่ชิ้นนี้นะครับกับสายพลังนะครับเป็นเซตเกียร์คริสต์มาส7ดาวนะเป็นเซต7ดาวนะครับก็ใช้กันเยอะในชิ้นนี้นะเพราะว่าค่ามาตรฐานนะครับหลบ skill ต้าน skill ลดแร่นะครับแล้วก็เลือก option เป็นลดแร่ได้อีก นี่ก็ถือว่าเป็นเซตเกียร์มาตรฐานเลยทีเดียวนะครับ ก็อย่างที่บอกนะถ้าจะให้คุ้มนะก็ขอเป็นปีใหม่นะครับคริสต์มาสแล้วก็จันทราแล้วแต่ความชอบนะดีหมดนะครับอย่างผมรอบที่แล้วนี่ได้ชิ้นนี้หน้ากากพูดปีใหม่นะครับก็พลังชีวิตต้าน skill ลดแร่แล้วก็เลือก option เป็นหลบ skill จะได้เป็นเซตค่าเกียร์มาตรฐานนะครับฉะนั้นเนี่ยความน่าสนใจสุดๆนะครับก็อยู่ที่แพ็กเกจเกียร์นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยผมมีเซตเกียร์เรียวนานะครับมีเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้นนะเดี๋ยวดูเกียร์ในคลังผมอีกครั้งแล้วกันเผื่อบางคนเนี่ยยังไม่เคยเห็นนะว่า ID หลักของผมเนี่ย เกียร์นะครับค่อนข้างจะ น้อยมากๆนะครับคือส่วนใหญ่ก็จะมาจากแพ็กเกจนะมีอันนี้ครับเติมเปิดจำได้ว่าอันนี้เติมเปิดนะครับ อันนี้วิ่งนะครับ วิ่ง top 100ล่าสุดนะครับอันนี้เปิดได้มาอันนี้ก็โชคดีมากเปิดได้ใน collabo Attack on Titan นะครับ ผมจำได้ว่าเหมือนมีชิ้นหนึ่งนะที่ได้มาจากแพ็กเกจ จำไม่ได้ละส่วนอันนี้ก็เคยบอกไปแล้วนะครับว่า up level นะครับให้ถึงระดับตำนานครับ up level นะไม่ใช่ขึ้นหลีกตำนานครับขึ้นตอนไหนก็ได้ตอนนั้นนะก็จะได้ดาบปลุกพลังนะครับ ส่วนเกียร์ป้องกันเนี่ยอันนี้จากแพ็กเกจแน่ๆส่วน3ชิ้นนี้นะครับหลายคนถามถึงอีกแล้วนะก็ครบรอบ7ปีครึ่งเดือนกันยารอลุ้นนะ อันนี้ตัวเกมเขาแจกมาครั้งที่1เนี่ยเขาแจกมาตอน patch เกียร์7ดาวตอนเดือนสิงหานะครับก็แจกมา1ชิ้นหลังจากนั้นเนี่ยเดือนธันวาคมผ่านไปแค่ไม่กี่เดือนอันนั้นคือแจกด้วยสาเหตุอะไรไม่รู้ผมไม่รู้เลยครับตอนนั้นนี่ไม่มีเหตุผลเลยนะแล้วก็มาตอนครบรอบ6ปีนะครับก็แจกเป็นชิ้นที่3แล้วก็ของปีนี้7ปีหลายคนบ่นนะทำไมไม่แจกนะครับก็เคยบอกไปแล้วนะครับว่าเพราะอะไรนะส่วนเกียร์นี่7ดาวอันนี้เปิดได้นะครับ มี2ชิ้นเนี้ยผมจำได้ว่าจากแพ็กเกจมาชิ้นหนึ่งซึ่งเป็นเกียร์ที่อันเนี้ยดีหน่อยปากกานี่ยังดีอยู่นะ ส่วนอันนี้เนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่นะหาตัวลงไม่ค่อยได้นะเรดาร์นะครับ ส่วนอันนี้ก็พอได้อยู่นะครับของเซตเกียร์เรโอนาร์ดอันนี้มาจาก stage วิ่ง ประมาณนี้ทิ้งท้ายกันที่ Ranger นิดนึงคือมีคนเนี่ยทวงเข้ามาบอกว่า ตัวของ โคนี่นะครับสายพลังธาตุไฟเนี่ย damage เนี่ยมัน24เท่านะครับติด10วิคืออันเนี้ยผมไม่ได้พูดเพราะผมไม่แน่ใจว่าเฮ้ยมัน bug หรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวผมรอดู ข้อมูล Ranger อีกทีนึงนะแล้วเดี๋ยวจะมายืนยันนะครับทำคลิปยืนยันอีกทีนึงนะครับเพราะว่ามันบอกว่า damage 24เท่า10วิ คือไม่เคยมีตัวไหนหนักขนาดนี้มาก่อนนะส่วนใหญ่เต็มที่ก็ 400% 10 วินะครับ 500% 10 วินะครับอันนี้ก็ถือว่าหนักแล้วนะครับอันนี้คือ 2,400% 10 วินะครับซึ่งถ้าเกิดเป็นแบบนั้นเนี่ยมันก็หนักหนักแบบหนักจริงๆนะแต่ด้วยความที่ว่าเป็นสายพลังนะครับ damage ของสายพลังเนี่ยก็จะ ไม่ได้ ก็หนักอ่ะก็เอาเป็นหนักแล้วกันซึ่งอันนี้ผมยังไม่มีข้อมูลนะครับว่าค่าพลังโจมตีเดิมเนี่ยมันเยอะแค่ไหน อันนี้รอดูนะรอดูครับข้อมูล Ranger ที่ชัดเจนอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่า damage ไม่ทะลุก็เอาตัวอื่นยิงทะลุไปแล้วกันนะ ตัวนี้ก็กลายเป็นตัวที่พอจะน่าสนใจขึ้นมาเพราะว่าถ้าเกิดอันนี้เขา buff หน้าป้อมด้วยนะวิ่งไวนะครับ สร้างเกราะเลือดครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่ สำหรับคนที่แบบตัวยังไม่โหดมากเนี่ยก็ตัดสินใจปั้น max ได้นะครับส่วนตัวการบินก็ตามที่บอกนะ ว่า skill เขาเนี่ยมีการผลัก Ranger นะครับไปยังแนวหลังนะ damage ทะลุนะครับแล้วก็ลดความเร็วในการเคลื่อนที่ตรงนี้น่าสนใจตรงที่ว่าผลักปุ๊บแล้วก็ลดความเร็วด้วยมันก็จะแบบบินเอื่อยๆมา ประวิงเวลาได้อยู่นะ ทำให้แพ็กเกจนะครับ Ranger ผมเลยแบบว่าไม่เปิดก็ได้นะรอลุ้นตัวนี้ดีกว่าหวังว่ามันจะออกมาตั้งหนึ่งตัวนะอาจจะเปิดถึงการันตีแน่ๆครับต้องมี Ranger มารีวิวนะโอเควันนี้ประมาณนี้ครับ ใครจะเติมแพ็กเกจอะไรก็ตัดสินใจตามความชอบนะแต่ผมเนี่ยชี้ชัดไปที่แพ็ก Ranger แพ็กเกียร์นะครับแพ็กเกียร์เนี่ยน่าสนใจแล้วก็คุ้มมากๆนะครับเนื่องจากว่าได้เกียร์ชิ้นไหนนำมาเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นชิ้นเกียร์ที่ดีนะครับส่วนของ Ranger เนี่ยเอาจริงๆนะถ้าไม่มีตัวอะไรเลยนะครับในนี้เนี่ยก็มีถึง4ตัวที่ก็ใช้งานได้ดีนะมีเพียงแค่ตัวของโคนี่มูนสโนบอร์ดเดี๋ยวก่อน <laughs> อะไรนะจะโคนี่หรือจะมูนโคนี่สโนบอร์ดมีแค่ตัวเดียวที่ดูแล้วอาจจะไม่ค่อยโหดมากนักครับที่เหลือเนี่ย4ตัวถือว่าใช้งานได้ดีเลยนะครับก็ตัดสินใจกันตามความชอบแล้วกันนะวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับอีก5วันมารอดูกันว่าเกียร์รอบนี้ผมจะเปิดได้ชิ้นไหนนะครับเอาวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปกันครับ สวัสดีครับ